สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่อง ทูวัน TV อีกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็น อี พี ย้ายแปลงครับรถตัดอ้อยครับหลังจากที่หยุดยาวมา สามสี่ วันนะครับหลังจากที่ ฝนหยุดตกนะครับเพราะมีฝนตกช่วงหนึ่งนะครับช่วงนี้ก็เลยย้ายมา ตัดอ้อยครับ ก็ ย้ายมาอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ กำลังเดินทางนะครับ นี่ครับรถตัดอ้อยของเราครับ มาหนึ่งคันก่อนนะครับอีกคันหนึ่ง กำลังเก็บแปลงอยู่นะครับก็ จะรอมาตามตูดนะครับ นี่สิบล้อเราก็เหมือนเดิมครับผม เจ้าฮีโน่ครับซีรีส์ห้าร้อยเรานะครับของผมครับ ก็ ขี่ย้ายแปลงนะครับผม ก็จะคานไปมันเต่านะครับตอนนี้ ไปเร็วไม่ได้นะครับ นี่คือ เมียนางนะครับกับ กระต่ายน้อยคู่ใจของเขานะครับ เขาเพิ่งได้สัตว์เลี้ยงมาใหม่นะครับช่วงนี้เขาก็จะ แบบดีใจหน่อยนะครับเหมือนเด็กน้อยกำลังได้ ของเล่นใหม่นะครับนี่ครับเจ้ากระต่ายน้อยนะครับ
เหรอ
ต้องมาด้วยตลอดนะครับ นี่ครับเราก็จะขี่ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะถึงเป้าหมายนะครับ เราก็เดินทางไปเรื่อยครับปิดตูดให้แล้วก็ตัดอ้อยนะครับ ปิดตูดไว้นะครับก็ เปิดไฟพาหมากไว้ด้วยนะครับบล็อกแป๊กบล็อกแป๊กไปเรื่อยๆครับ
น่าจะถึงประมาณสองทุ่มแล้วครับ
ตอนนี้เวลาเท่าไหร่นะเธอตอนนี้ ออกจาก พื้นที่ บ้านบูโพนะครับตอนนี้ครับ ไปบ้านพระหูนะครับ ประมาณยี่สิบกว่าโลนะครับประมาณยี่สิบกว่าโลแหละ
จะถึงน่าจะถึงประมาณสามทุ่ม
อืม ตอนนี้เวลาเท่าไหร่นะ
จะจะสี่โมง
จะสี่โมงเย็นแล้วนะครับ ก็คาดว่าหนึ่งถึงสองทุ่มน่าจะถึงนะครับ เพราะรถตัดอ้อยเราไปได้ช้ามากนะครับเพราะ การเดินทางรถตัดอ้อยนี่คือเดินช้ามากนะครับ เพราะเราไม่มีไม่ได้เข็นเทรลเลอร์เทรลเลอร์นะครับก็ใช้รถตัดอ้อยวิ่งเองเลยนะครับ ก็ ก็ไม่ไกลกันมากครับอยู่ใน จังหวัดเดียวกันแต่คนละอำเภอครับแต่เป็นอำเภอติดกันครับ ก็ จะย้ายเข้าไปในใกล้ๆตัวเมืองของบุรีรัมย์นะครับผม ก็เดินทางกันไปนะครับ ไปเรื่อยๆ เดินทางได้ช้ามากนะครับดูครับ เจ้าดิว แปดพัน ของเรานะครับ คนขับคือชื่อเจ้าดิวนะครับเจ้าดิว แปดพัน นะครับ ตัวรถเป็นตัวรุ่น แปดพัน นะครับก็เลยเรียกฉายาเจ้าดิว แปดพัน นะครับ
นี่ดิวไฮโดรลิก
อ๋อดิวไฮดรอลิกเหรอ
เออ
ดิวไฮดรอลิกอ๋อ
เรียกไฮโดรลิกยี่สิบเอ็ด
เออ มีคนสงสัยว่าทำไมต้องเป็นอ่าดิวไฮดรอลิกนะครับก็คือรถคันนี้เขา
ยี่สิบเอ็ดแกลลอน
ไฮดรอลิกเขาเปลืองมากนะครับเปลืองน้ำมันไฮดรอลิกมาก ยังไม่ครึ่งครึ่งงานเลยไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ครึ่งอะไรเขาเรียกอะไรนะ ไม่ครึ่งไม่ครึ่งแปลงเลยเจ้าดิวเนี่ยกินไปแล้วยี่สิบเอ็ดถังนะครับ ไม่รู้ว่าเปลืองเพราะอะไรนะครับ คันอื่นเขายังไม่หมดถึงสิบถังเลยครับห้าถังเลย แต่เจ้าดิวนี่หมดไปแล้วครับ ค่าน้ำมันไฮดรอลิกเกือบสองหมื่นแล้วครับ เถ้าแก่บ่นแล้วนะครับ เรียกเจ้าดิวแปดพันเนี่ยดีแล้ว นี่ครับเอานี่คือเด็กแว้นนะครับเด็กแว้นของเราสายแว้น สายแว้นสองล้อ นี่ครับ ฟิล์มรถผมก็จะมืดๆนะครับสิบล้อผม โอเคครับยังไงเดี๋ยวได้ครึ่งทางเลยผมมาอัปเดต อีกรอบนะครับตอนนี้ก็จะขับรถไปก่อนนะครับผมยังไงรอดู ตอนต่อไปนะครับผมโอเคครับไปครับโอเคครับผมตอนนี้เราก็ มาจะ ถึง จุดหมายแล้วนะครับหรือถึงหน้างานของเรานะครับมืดเลยนะครับจากที่ผม ถ่ายคลิปไว้ก่อนหน้านี้นะครับคือยังเป็นตอนหัวค่ำอยู่นะครับยังสว่างสว่างอยู่ตอนนี้คือมืดแล้วครับ ใช้การการเดินทางประมาณตอนนี้ก็ เกือบสองชั่วโมงแล้วเนาะ ใช่ไหม
ตั้งแต่สี่โมง
สี่โมงตอนนี้ก็โห จะทุ่มแล้วนะครับหรือหกโมงกว่าๆหกโมงสี่สิบสี่นะครับ ตอนนี้ก็จะทุ่มหนึ่งแล้วใช้เวลาเดินทาง สาม สามชั่วโมงได้แล้วครับสี่ชั่วโมงประมาณนั้นนะครับนี่ครับ รถตัดของเราก็เปิดไฟเรียบร้อยนะครับรถสิบล้อของผมก็เปิดไฟครับแต่ฟิล์มมันมืดหน่อยนะครับมองไม่เห็นครับ ก็ ยังไงก็เราจะอัปเดตให้ดูตอนถึงไร่ มืดๆแล้วก็พรุ่งนี้เช้าอีกรอบนึงแล้วกันครับในการเปิดแปลงนะครับพรุ่งนี้ครับว่าจะเป็นไงทีมงานของเรานะครับผมโอเคครับผมไปรอดูอีกคลิปนึงนะครับผมไปครับ อัปเดตสถานการณ์ตอนนี้นะครับ รถเรายางรั่ว เรียบร้อยแล้วนะครับเจ้าดิวแปดพันครับ เรียบร้อยแล้วครับรถตัดเราครับ ยังไม่ถึงจุดหมายเลยครับตอนนี้ ยางหน้าฝั่งขวาเรียบร้อยแล้วครับ แบนแต่แต่ครับนี่ครับคนขับครับนี่คนขับครับ โอ้ยืนเกาหัวนะครับ นี่ครับสิบล้อปิดตูดไว้นะครับ เรียบร้อยดีครับยังไม่ถึงไร่เลยนะครับ ยางรั่วซะแล้วครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ทีมงานเถ้าแก่กำลังเอาแอร์แมนมาเติมนะครับผม พอไปได้ก่อนนะครับ มันน่าจะรั่วตรงที่ อากาศมันร้อนด้วยนะครับช่วงนี้ ขนาดจอดพักสองรอบแล้วนะครับ นี่ก็คือ น่าจะรั่วตรงนี้แหละเพราะว่ามัน กระทะมันเบี้ยวอยู่แล้วกระทะมันดุ้งมันอาจจะ ร้อนแล้วก็ อาจจะซึมได้นะครับนี่แบนนะครับ ยางรถตัดเรา รออย่างเดียวครับตอนนี้ครับ ทีมงานเราต้องรออย่างเดียว นี่ครับสิบล้อผม รออย่างเดียว ไม่มีอะไรนอกจากคำว่ารอนะครับดีนะครับมาจอดตรงที่มีไฟด้วย ขนาดจอดพักรอบที่สองนะครับเพิ่งเห็นว่ารถยางรั่วนะครับ นี่ครับมาดู รถคู่ใจของผมนะครับ ซีรีส์ห้าร้อยนะครับเจ้าฮีโน่นะครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับ รั่วไปที่เรียบร้อยครับก็ ไม่มีอะไรนะครับก็จอดพักไปนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดู ตอนที่ รถไปได้เลยว่าผมจะอัปเดตให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับผม ยังไงเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูครับผมโอเคครับไปดูกันเลยครับ โอเคครับผมณตอนนี้ ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่เราเดินทางย้ายแปลงมานะครับก็มาถึงจุดหมายแล้วนะครับ นี่ครับรถทีมงานเราก็คือมาถึงแต่เมื่อคืนแล้วครับแต่ผมไม่ได้ถ่ายมันถึงดึกนะครับมันมืดนะครับผมก็เลยไม่ได้ถ่ายผมก็เลยมาถ่ายตอนเช้าแล้วกันครับ นี่ครับเป็นทีมงานเราครับก็กางตรงกลางเต็นท์นอนเต็นท์ผมอยู่ข้างตรงนี้นะครับข้างรถสิบล้อผมนะครับ ส่วนเจ้ารถตัด แปดพัน ตอนนี้ก็เรียบร้อยครับยางรั่วครับ ที่เมื่อคืนจอดนะครับ ตอนนี้เป็นรั่วที่เรียบร้อยแล้วครับผม ก็คือต้องเอาไปปะไปทำนะครับเอากระทะไปทำนะครับ นี่ครับที่นอนผมนี่ก็คือกำลังอุ่นเครื่องไว้อยู่นะครับเพราะแบตรถผมไม่ค่อยดีครับต้อง ชาร์จแบตกันนะครับ นี่ก็แอร์แมนเรานะครับมีน้องวัวน้อยมาเล่นด้วยนะครับแต่เช้าเลยครับ นี่ครับทีมงานเราครับ เจ้าฮิโน่ สาม เอ็ม ซิงไฮเทคนะครับ ตอนนั้นเป็น สาม เอ็ม ครับ อันนี้เป็น เต็นท์ของเจ้าดิว แปดพัน นะครับผมกับภรรยาคู่ใจเขานะครับ นี่ครับเขาตื่นมาแล้วครับตอนเช้า แต่ไม่รู้เขาทำอะไรกันนะครับตอนเช้าเต็นท์สั่นๆนะครับ นี่ครับเรียบร้อยครับเรามาถึงจุดหมายแล้วครับ ครับว่าไงครับ โอ้ครับดูครับเต็นท์สั่นด้วยครับโอ้โหเย็ดโดครับโอ้โห นี่ครับนี่อีกคันหนึ่งครับเจ้าล็อกกี้ของเรานะครับอีซูซุนะครับ อันนี้ก็เป็น ตัว เจ็ดพัน นะครับรถตัดตัวนี้นะครับ นี่ครับก็จะกางเต็นท์นอนกันอย่างนี้นะครับเป็นลานกว้างนะครับ ในหมู่บ้านนะครับนี่ครับเป็นลานกว้างๆนะครับผม ก็จะไปตัดทางนี้ครับแปลงทางนี้ครับ ก็รอชม การตัดของทีมงานเราได้นะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตคลิปลงให้เรื่อยๆนะครับผม ในการตัดอ้อยก็นี่ก็เป็น อี พี ที่ การเดินทางนะครับเป็น อี พี ที่ ผสมความความฮาและความลำบากนะครับในแต่ละวันนะครับผม นี่ครับก็จะประมาณนี้ทีมงานเราบางส่วนก็เข้าไปอาบน้ำในหมู่บ้านนะครับไป ชำระร่างกายนะครับผม นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับผม เตรียมตัวครับ เริ่มลุยทำงานนะครับสำหรับเช้านี้ครับ ก็เริ่มจะลงได้นะครับหลังจากที่ฝนตกมาหลายวันแต่ไม่รู้จะลงได้ มากน้อยเพียงใดนะครับผม ก็รอติดตามชมนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็คงต้องมีเพียงแค่นี้แหละครับผมก็ ไม่มีอะไรมากมายครับก็แค่อัปเดตให้ดูเฉยๆนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผม ครับผมสวัสดีครับ